สวัสดีครับวันนี้ก็พามาดูดิสเบรกหลังของ pcx 150 นะครับ คันนี้เป็น pcx ปี 2016 นะครับ 16 17 นี่แหละนะครับผม นะเราก็ไม่ฝืดนะ ประมาณนี้นะครับ นี่ ใช้เป็นปั๊ม ล่างเป็นเวฟ 110i นะครับ เป็นสีทองนะเวฟ 110i หรือเวฟ 125i นะมันเหมือนกันแต่ว่าของเวฟ 125i มันเป็นสีเทาแต่ว่าตัวนี้เป็นสีทองนะครับ งานก็จะยากอยู่นะ เพราะว่าสวิงอาร์มมันแคบแล้วก็ล้อมัน มาเบียดสวิงอาร์มนะตัวนี้ก็มีการกึงสวิงอาร์มลงไปนะครับแล้วก็กึงล้อเพื่อวางจานนะครับ นี่ แล้วก็มันจะแคบหลายส่วนเนี่ยก็แคบหมดนะ พวกระยะ พวก จะติดก้านล้อนะ พอดีนะมันส่วนใหญ่มันจะพอดีแล้วก็ เหลี่ยมเนี่ยก็จะพอดีนะครับ แล้วก็เหลี่ยมเนี่ยมันจะเป็นหัวน็อตจานเนี่ยเราต้องกึงออกนะครับตอนที่ไม่มีเครื่องกึงก็เจียออกนะแล้วตอนนี้มีเครื่องกึงก็กึงออกเลยนะ กึงหลบหัวน็อตนะครับแบบนี้นะ นี่นะ โอ้ยไง นี่นะให้ดู ทรงมุมด้านหลังด้านล่างนะครับ service ง่ายนะครับมุมนี้นะ service ง่ายเวลาเราออกมาซ่อมแซมหรือ มาทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับมันไม่ได้บังท่อนะสมมุติว่าเราเอามาไว้ ตรงนี้นะตรงนี้เนี่ย ตรงมือเนี่ยนะเนี่ย ทีนี้มันจะติดปัญหาคือว่าเนี่ย ท่อมันบังอยู่ เวลาเราจะขันน็อต เอาปั๊มออกมาหรือทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันจะต้องเอาท่อออกก่อนนะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเอามาไว้ด้านล่างแบบนี้เนี่ยนะ เราจะขยับปั๊มออกมามาทำความสะอาดหรือ จะมาเปลี่ยนผ้าเบรกเนี่ยเราก็ถอด เองได้เลยนะแค่2ตัวไม่ต้องยุ่งกับท่อเลยนะอยู่ด้านล่างนะ แล้วก็มันก็อยู่ที่ ไม่ได้จุดอันตรายเท่าไหร่นะมันไม่โดนฟุตบาทแน่นอนนะครับ นี่นะไม่โดนพื้นแน่นอนนะครับผมที่ใช้มานะส่วนใหญ่ก็ปกติดีนะ นี่เห็นไหม ไม่ฝืดแน่นอนนะครับ ล็อกล้อแน่นทุกจุดแล้วนะสายเป็นสายโมลินนะ ยาวลอดข้างมาตามนี้เลยแล้วก็ นี่ ปั๊มบนเป็นของ Racing Boy Racing Boy เป็นปั๊มทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ มันก็จะ ระยะมันนะ เนี่ยนะระยะมัน มีระยะอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ลากล้อแน่นอนลากล้อทุกการเบรกนะ สำหรับใครที่เบรกไม่อยู่นะครับเอามาทำได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นใดนะก็สามารถเข้ามาคุยได้นะครับผม นี่นะ ให้มันเบรกอยู่ดีขึ้นนะ สมมติว่าใครเบรกอยู่ดีอยู่แล้วก็ ไม่ต้องทำนะครับผมแต่ว่าถ้าใครเบรกไม่ค่อยอยู่หรือเบรกไม่อยู่เนี่ย ก็สนใจก็เข้ามาทำได้นะครับ นะเรียบร้อยแล้วถ่ายให้ดูรีวิวนะครับนี่นะ ประมาณนี้นะ นี่นะ มองจากด้านหลังก็จะเป็นประมาณแบบนี้ โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับ นี่ประมาณเท่านี้นะครับไปแล้ว